เอเดรียน come here. มาแล้ว ไม่เอา ไม่เอา ไปงี้ไปงี้ go ไปสิ มาเร็วมาเร็ว เอเดรียนมาเร็ว เดินเดินเดิน คุณนายเดิน น่ะไป เร็ว คุณนายมาสิ มานี่ มาเร็วเร็วเร็ว ไม่เข้าไปในบ้านเขา มางี้ลูก No no come here come on come on เอเดรียนมามีตีนะ ไม่พีพีเด no get out โอ้ย